อนุโมทนาสาธุพระภูมินทร์วัณณวัฑฒโก หรือพระเตี๋ยวได้ตกแต่ง สวนเฉลิมพระเกียรติวัดหนองหัวฟาน วันนี้ก็วันที่ สิบหกเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ดูเส ตัดหญ้าตกแต่งสวนเฉลิมพระเกียรติวัดหนองหัวฟาน อนุโมทนาบุญกับพระ อนุโมทนาบุญกับพระวีรศักดิ์ สิริวัฑฒโก หรือพระขาวได้ดูแลสวนเฉลิมพระเกียรติวัดหนองหัวฟาน รดน้ำตอนช่วงนี้ก็ฝนทิ้งช่วงแล้วเพราะเขาเป็นหน้าหนาว ก็ต้องอาศัย รดน้ำบ่อยๆนะเพื่อให้เกิดความชุ่มชื้นบรรยากาศ สวนเฉลิมพระเกียรติ วัดหนองหัวฟานโมทนาสาธุ มันมันมีไดโวเนี่ยมันมีแรงกว่านี้ไหมมีมีท่อใหญ่กว่านี้ไหม
นี่มันต่อรถมา
ฮะ
มันออกให้หนุ่มมันต่อรถมามัน
แต่ว่าแต่ว่าทำ
ก็ได้มันต้องต่อสองนิ้วมามันรถมาเรื่อย
โอ้
ออกมาถนนมัน
แต่แต่ออกไปก็ ถ้าถ้าสายเดียวมันตรงมันแรงใช่ไหม
อืม
แต่เรามาต่ออีก
แล้วก็ นี่แล้วรถมาทีเดียวเลย
อืม แล้วขาดได้ไหมล่ะ ขาดขาดสายไหมล่ะ
สายไฟยังไม่ได้นี่ยืมสายไฟไปเสียบมา
เออ
สายไฟสายยางนี่หมด
สายยางสายยางกี่นิ้วล่ะ
ม้วนตัว หัวไปไหนเมื่อทางนู้น
สายสายยาง ฮะ
ฟังก่อนตัวก่อนหัวเอาไปไหนไปไหนหมด